ตั้งใจกันดูเลยนะครับ นี่เป็นเมนูเด็ดของเชฟจอมเลยนะครับ น้ำพริกลงเรือครับ เป็นเมนูที่เชฟเอาไปประกวดมา มาเริ่มกันเลยครับ พริกจินดานะครับ แล้วก็กระเทียม โขลกเนี่ยลงไปโขลกให้แหลกให้หมดเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ เมื่อทุกอย่างแหลกแล้วก็ใส่กะปิหวานเข้าไปครับ กะปิหวานเป็นกะปิของทางใต้นะครับ แล้วก็กุ้งฝอยอีกครับ
เชฟจอมหอมครัว สอนทำอาหารไทย
แล้วก็โขลกต่อเลยครับ เขาจะมีความเข้มข้นนะ มีความมัน ลงตัวแน่ๆครับ เมนูนี้ เมื่อโขลกเสร็จแล้วครับ ตักพักไว้ก่อนครับ คราวนี้ก็ไปตั้งกระทะนะครับ แล้วก็นำหมูสามชั้นเนี่ยลงไปรวนก่อนนะครับ เชฟไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีมันของน้ำมันเนี่ยของหมูสามชั้นเนี่ยเขาจะออกมาเองครับ เราเหมือนกับเป็นการกริลก่อนครับ เมื่อเกียมได้ที่ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ แล้วก็เริ่มผัดให้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยโดนความร้อนนะครับ ให้เขาละลายตัวให้หมดเลย ใช้ไฟเบาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวระวังจะไหม้เอา เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้เนี่ยครับ ลงไปผัดต่อเลยครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจาน กับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล
ผัดจนเข้ากันหมดแล้วนะครับ
ลองสักครั้งรับรองไม่มีวันลืม
คราวนี้ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยครับ
ที่ทำตามเชฟจอมหอม
เอาแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ ตอนนี้กลิ่นเนี่ยหอมฟุ้งขึ้นมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติต่อด้วย น้ำมะขามเปียกครับ แล้วก็ไข่เค็มครับ หั่นเป็นชิ้นๆลงไปนะครับ แล้วคราวนี้ก็ ผัดให้เขาบี้ๆลงไปให้เขาแตกตัวกันอีกนิดนึงครับ ครบรสจริงๆเห็นไหมล่ะครับ แล้วก็โรยลูกโดดไปอีกเล็กน้อยครับ โอ้โห สะเดวแห้วจริงๆครับเมนูนี้ เตรียมผักมาเยอะๆเลยนะครับ ชอบผักอะไร ผักสด ผักต้ม แม่ เมนูนี้ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ลองเอาไปทำกันดูครับ อร่อยสุดๆ